ก่อนที่ฟ้าจะเปิด ก่อนที่พื้นดินจะก่อรูป ก่อนที่จะมีแสงและเงา มีเพียงภาวะหนึ่งที่นิ่งสนิท ไร้รูป ไร้คำ ไร้การเริ่มต้น เต๋าดำรงอยู่ในความว่างนั้น ในความว่างที่ไม่ได้ว่าง ในความเงียบที่เต็มไปด้วยศักยภาพ เต๋าไม่ได้สร้างจักรวาล แต่จักรวาลปรากฏขึ้น เพราะเต๋าเป็นเงื่อนไข เล่าจื๊อบอกว่า เต๋าให้กำเนิดหนึ่ง หนึ่งให้กำเนิดสอง สองให้กำเนิดสาม และสามให้กำเนิดหมื่นสิ่ง หนึ่งคือภาวะดั้งเดิมที่ยังไม่มีความแตกต่าง เหมือนจุดเริ่มที่ยังไม่มีทิศทาง ไม่มีตัวตน ไม่มีชื่อเรียก จากหนึ่งเกิดสองคือการแตกออกของพลัง หยินและหยาง ความมืดและสว่าง ความนิ่งและการเคลื่อนไหว ความหดตัวและการขยาย ไม่ใช่คู่ตรงข้าม แต่เป็นคู่ที่พึ่งพากัน เหมือนการเต้นรำของเงากับแสง เมื่อหยิน หยาง เคลื่อนไหวร่วมกัน เกิดเป็นสาม นั่นคือแรงแห่งการผสมผสาน คือจังหวะที่ทำให้ชีวิตเริ่มฟอร์มตัว เป็นความเคลื่อนไหวแรกที่นำไปสู่รูปแบบทั้งปวง และจากสามก่อเกิดหมื่นสิ่ง ทุกดวงดาว ทุกลมหายใจ ทุกสรรพชีวิต ทุกสภาพของการเกิดและดับ ทั้งหมดคือผลลัพธ์ของการไหลเวียนระหว่างหยินและหยางในอ้อมกอดของเต๋าสำคัญที่สุดคือ ในแนวคิดเต๋า จักรวาลไม่ได้ถูกสร้างแค่ครั้งเดียว แต่กำลังเกิดดับ เกิดดับอยู่ทุกขณะ เหมือนลมหายใจเข้าออกของสิ่งที่ไร้ตัวตน เหมือนคลื่นที่ซัดเข้าฝั่ง โดยไม่เคยถามว่าต้นกำเนิดของมันคืออะไร โลกและชีวิตต่างๆ จึงไม่ใช่สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมา แต่เป็นปรากฏการณ์ของการเกิดขึ้นเอง การผุดขึ้นอย่างพรั่งพรูของรูปจากความว่าง และการกลับคืนสู่ความว่างนั้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อเรามองจักรวาลด้วยสายตาเต๋า เราจะเห็นว่าทุกสิ่งไม่ได้แยกจากกัน สว่างจึงมีเพราะมืด สูงอยู่ได้เพราะต่ำ ชีวิตมีเพราะการดับ และทั้งหมดล้วนเป็นการหมุนเวียนกลับไปสู่เต๋า เหมือนสายน้ำทั้งหลายไหลกลับสู่ทะเลที่เดียวกัน นี่คือกำเนิดโลก ไม่ใช่การปะทุแบบระเบิดครั้งแรก แต่เป็นการเปิดของเส้นทางอันไร้รูป ที่พาเรามาจนถึงลมหายใจนี้ ขอบคุณที่รับฟัง อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่เราจะได้พบกันอีก สวัสดีครับ